Camry ราคาไม่ถึง 700,000 คุณผู้ชมมาในวันนี้ครับ รุ่น 2.0G ปี 2020 ใครอยากเล่น Camry รถสายผู้บริหารที่ได้ในเรื่องของความอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันนะครับ ออปชั่นจัดเต็มไม่มีขาดเลย คันนี้เปรมจัดให้ในราคาเบาๆครับ 699,000 ได้รถหน่วยงานด้วย คุณดูภายใน ออปชั่นเนี่ยครบเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วดูสภาพเบาะครับเทียบป้ายแดงชนป้ายแดงสภาพนางฟ้าไม่มีผิดนะครับออปชั่นจัดเต็มออปชั่นทุกอย่างใช้การได้ตามปกติ ใครชอบรถเดิมๆ Camry รถเดิมๆนะครับรถน้อยๆอยากออก Camry คันนี้รายได้ 25,000 คนเดียวออกรถได้เลยฟรีดาวน์ได้อีกนะครับผ่อนไม่แรงสนใจเนี่ยดูคลิปนี้จบไปครับ มาครับคุณผู้ชมอยู่ผมเปรมเพชรยนต์ครับ วันนี้คุณอยู่กับรถ Toyota Camry 2.0G ปี 2020 ครับ มาในราคาค่าตัว 699,000 นะครับงบน้อยเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เรทฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท รายได้ 14,000 บาท คนเดียวรับจบเลยนะครับ ขอคนมีเครดิตดี ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ คนเดียวรับจบฟรีดาวน์ได้เลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ครับ เป็นรุ่น G ตัวเริ่มต้น ราคาเบาๆ ใครอยากเล่น Camry ครับ ที่ได้ในเรื่องของความอึดถึกทนของเครื่องยนต์และประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย Toyota แน่นอนอยู่แล้วเข้าศูนย์ได้ทุกอู่เลย เป็นจัดมาให้ในราคาเบาๆครับ 699,000 Camry ตัวนี้เป็นตัวที่ถูกที่สุดในสาขาเพชรยนต์แล้วนะครับ ในร้านเพชรยนต์แล้ว ร้านมือสองที่ขายรถยนต์มือสองอันดับหนึ่งของประเทศนะครับรับประกันโครงสร้างบอดี้เดิม ดูจากเส้นสายการประกอบก่อนคุณผู้ชม สวยงามนะครับรับประกันโครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนทำไมเราถึงกล้าให้รับประกันครับ เพราะรถทุกคันของเรานะครับ ผ่านการเช็คจากไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้องและผ่านการตรวจเช็ครถอย่างละเอียด 274 รายการครับทำไมเราต้องตรวจเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าในการซื้อรถยนต์นะครับ เพื่อเข้าเครดิตของทางธนาคารครับว่าเขาจัดไฟแนนซ์ไปแล้วคุณลูกค้าได้รถเกรด A ดังนั้นเขาเลยได้เครดิตเข้าไปอยู่ในทางธนาคาร คุณวางใจได้ในการซื้อรถมือสองนะครับเพราะเราตรวจเนี่ยเทียบเท่ากับมาตรฐานของยุโรปจากประเทศเยอรมันแล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วง Camry คันนี้มาในสีบรอนซ์เงินครับ สีสวยหายาก ส่วนใหญ่เนี่ยสี Camry เขาก็จะเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินเนี่ยสีหายากมาก แล้วเป็นสีที่สวยด้วย ราคาเบาๆคุณผู้ชม 699,000 นะ ผมมองว่ารายได้แค่ 25,000 เนี่ย คนเดียวเนี่ยผ่อนสบายเลยนะครับ คุณได้รถสายผู้บริหารนี้ไปใช้งานแล้วนะครับ ออปชันเนี่ยเขาไม่มีขาด เซ็นเซอร์หน้า 2 จุด เซ็นเซอร์หลังอีก 4 จุด ออปชันไม่มีกั๊กครับ Toyota เนี่ยใช้ได้อีกนาน ไมล์แค่แสนต้นเท่านั้นนะครับ แล้วเป็นรถหน่วยงานด้วย ราคาแค่นี้เอง จองก่อน 2,000 บาท เงินจองไม่หายไปไหนนะคุณผู้ชมผมบอกก่อนนะว่า จองล็อกรถไว้เท่านั้น และราคานี้มีน้อยนะครับ เหลือแค่ 2 คันเท่านั้นในบริษัท เป็นสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะครับ ดูได้เลยตัว อะไหล่รถยนต์นะครับไม่ใช่ตัวอะไหล่ตัวโครงสร้างรถเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีรอยไม่มีคราบไอ้น้ำเข้าไป คันนี้เป็นแนะนำเลยนะครับราคาเบาๆงบน้อยๆเนี่ยจัดคันนี้ได้ที่ราคาเป็นเบาเนาะนะครับไม้เนี่ย140,000ราคามันเลยตกแต่เป็นของคนรับได้เท่านั้นไม้140,000ก็จริงครับแต่ที่เป็นบอกเป็นรถหน่วยงานผ่านการเข้าศูนย์เช็คระยะครับเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่หมดเลยมีการเข้าศูนย์ดูบำรุงดูแลรักษาอยู่ตลอดขอคนไม่ติดในเรื่องนี้เป็นว่าได้รถหน่วยงานไปไม้แค่140,000ไม่สะเทือนตัวเครื่องแน่นอนขอคนรับได้นะครับไม้ก็เยอะแต่แลกมาในราคาที่ถูกขอคนเข้าใจและอยากเอาคันนี้จริงๆ เราโชว์ครับไม่มีปัญหาไม่มีคราบน้ำมันอะไรเยอะ แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะพาชมโครงสร้างบอดี้รถตัวน็อตทุกจุดเลยนะครับเพื่อเคลียร์ความกังวลใจของคุณลูกค้านะครับเป็นการสแกนเป็นการสแปรคุณลูกค้าก่อนเนาะก่อนที่จะมารับชมตัวรถด้วย ที่ร้านด้วยตัวของท่านเองได้แม็กขอบ16ครับได้ยางปีใหม่ด้วยนะได้ยางปี2024 สวยงามนะครับ Camry ตัวนี้หรือใครอยากเล่น Camry แบบตัว 2.5 Sport 2.5G 2.5 Hybrid Hybrid Premium Premium Luxury มีหมดเลยนะครับที่เพชรยนต์เนี่ยส่วนใหญ่เราจะขาย Toyota แต่แบรนด์ Honda เราก็มี แล้วแบรนด์ Toyota เราส่วนใหญ่เป็นรถของหน่วยงานด้วยนะครับรถหน่วยงานดีมากภาษีจะดีกว่า รถบ้านตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชมตรงที่ว่า ถ้าเปรียบเทียบนะครับรถคันนั้นเนี่ยรุ่นเดียวกันปีเท่ากันไมล์เท่ากันนะครับราคาเท่ากันแต่เจ้าของเดิมเนี่ยต่างกัน ลูกค้าที่เล่นรถมือสองเนี่ยเขาจะรู้ดีว่ารถหน่วยงานน่าเล่นมากกว่ารถบ้านนะครับเพราะรถบ้านเนี่ยไม่รู้เลยว่าเจ้าของเดิมอ่ะใช้งานมายังไงนะครับมีการบำรุงอยู่หรือเปล่า แต่รถหน่วยงานเนี่ยภายในกฎบริษัทเนี่ยเขาต้องเอาเข้าศูนย์เช็คทุกระยะอยู่แล้วต้องบำรุงอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับดูได้เลยว่าตัวเบาะเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางคนขับเท่านั้นจะเห็นได้ชัดนะครับในรถหน่วยงานส่วนใหญ่เบาะจะหนักไปทางคนขับแล้วผู้นั่งโดยสารตรงอื่นๆจะไม่ค่อยหนักนะครับเพราะว่าเขาใช้ทำงานส่วนใหญ่เขาก็ไปแค่คนสองคนเท่านั้นเองผู้นั่งโดยสารจุดอื่นเขาก็ไม่ค่อยได้รับการใช้งานเท่าไหร่หมายความว่าได้สภาพใหม่ๆไปเลยในส่วนของผู้นั่งโดยสารข้างหลังแล้วข้างๆนะครับ ชุบอ่ะเดี๋ยวเป็นพาชมในส่วนของตัวโครงสร้างรถดีกว่าตัวโครงสร้างรถเนี่ยสำคัญมากในการซื้อรถมือสองนะครับเปรมแกะให้ดู ตรงนี้ครับเม็ดอาร์คเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายเลยนะครับโครงสร้างรถเดิมๆครับถ้าไม่เดิมเนี่ยมันจะมีการตัดการเชื่อมหรือแบบบิดเบี้ยวนะครับอันนี้มองทางไหนก็เนียนตา สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับสามารถเข้ามา walk in ได้ที่ร้านร้านอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับเขตหนองจอกถนนสุวินทวงศ์ที่46เขต แขวงลำผักชีนะครับหรือใครมาไม่ถูกเอาเบอร์อยู่ขวามือด้านล่าง add ไลน์เป็นมานะครับสามารถจ้างผู้เชี่ยวชาญภายนอกเข้ามาดูตัวรถได้สามารถเข้ามาเช็ครถได้เช่นกันอันนี้เป็นไม่ว่าการเข้าใจนะครับว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะแบบได้ความมั่นใจอยากจะได้รถที่ปลอดภัยจริงๆนะครับอันนี้เป็นไม่ว่าการสามารถจ้างมาได้เองเลยแล้วก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีเวลามาดูรถนะครับเรามีไฟแนนซ์เนี่ยจะเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านให้คุณลูกค้าเลย ดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของการเซ็นเอกสารเราวิ่งให้ฟรีณจุดนี้นะครับในเรื่องของการเซ็นเอกสาร ส่วนเรื่องรถสไลด์นะครับเดี๋ยวเปรมจัดหาให้ทางเพชรยนต์เราเนี่ยจะจัดหารถสไลด์ให้แต่ว่าคุณลูกค้าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นนะครับ รถเดิมๆครับรถหน่วยงานเชื่อไหมอ่ะพาชม รูปเล่มรถอยู่ชัดเจน นะครับ ทะเบียนรถเนี่ยอยู่ชัดเจนพรบภาษีต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับยากนะคุณผู้ชมที่จะหารถที่สภาพดีแล้วได้รูปเล่มรถเอกสารชัดเจนนะครับสามารถที่มาได้ ใครอยากได้เอกสารเพิ่มเติมอยากรู้ว่าเจ้าของเดิมคือบริษัทไหนนะครับสามารถทักหาเปรมได้เดี๋ยวเปรมส่งเอกสารให้ดูโอเคไหม อ่ะก็ต้องโอเคแหละตัวโครงสร้างน็อตตรงนี้ตัวบอดี้รถตรงนี้โอเคนะครับตรงนี้ผ่าน ไปชมในส่วนของผู้นั่งโดยสารข้างในกันดีกว่า สำหรับ Camry 2.0G คันนี้ ราคาเบาคุณผู้ชมคุณไปดูได้เลยนะรถแบบรถเก๋งคันไหนป้ายแดงเนี่ยราคาเกิน Camry มือสองแน่นอนถ้าแบบใครอยากเล่น Camry จริงๆไม่ติดเรื่องที่เขาเป็นรถมือสอง ไม่ติดเลขไมล์คันนี้นะครับผมยังมองว่าเลขไมล์ยังใช้งานได้อีกนานเลยไมล์แค่140,000เท่านั้นแล้วเป็นรถหน่วยงานบำรุงอยู่ตลอดเนี่ยไม่ซีเรียสนะครับคันนี้เอาไปเลยไม่ถึง 700,000 9 699,000เท่านั้นเอง เล่นได้นะครับสภาพเบาะยังดีอยู่เลย นะครับเดี๋ยวผมพาเช็คหรือใครอยากชมใต้ท้องรถนะครับเดี๋ยวเป็นวิดีโอคอลให้เอาเบอร์ add ไลน์เป็นมานะครับ เอาเบอร์อยู่ขวามือด้านล่างคุณลูกค้า add ไลน์เป็นมานะครับซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยเราแถมประกันให้ด้วยประกันฉุกเฉินนะครับประกันฉุกเฉินคืออะไรคุณขับรถไปนะครับอ่ะออกจากบริษัทเพชรยนต์เราไปภายใน1 ปี เกิดรถคุณน้ำมันหมดนะครับสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรก็ช่าง ภายในประเทศไทยทั่วประเทศไทยนะครับคุณโทรหาประกันที่เราให้ไป จะมีรถสไลด์ไปรับคุณไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับอันนี้เราให้ฟรีสำคัญมากในการซื้อรถมือสอง แล้วคุณดู Camry อันนี้ตัวเริ่มต้นนะ 2.0G เนี่ยได้เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดขนาดขอไม่เปรียบเทียบแล้วกันแบรนด์คู่แข่งเนี่ยบางแบรนด์เนาะตัวเริ่มต้นเขาไม่ให้เซ็นเซอร์หลังมาด้วย นี่คันนี้ได้นะครับ <laughs> ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน นะครับ ชุบอ่ะเปิดมาบ้านท้ายพาชมโครงสร้างครับแน่นอนอยู่แล้วแบรนด์ Toyota เนี่ยรถเก๋งเขาให้ที่เก็บสัมภาระมาเยอะ ขนบ้านขนเมืองไปได้หมดเลยนะครับแม้จะ หรือใครที่อยากเข้ามาดูร้านนะ ทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นหรือใครที่เลิกงานดึกนะครับอยากเข้ามาดูจริงได้ทักมาโทรหา เวลามานะครับเป็นได้ ตอนนี้2 ทุ่มเปรมก็ยังอยู่นะครับไม่อยากให้พลาดจริงๆใครอยากเข้ามาดูรถเปรมไม่ติดเลยนะครับไม่เหวี่ยงด้วย อยากเข้ามาดูสัก 2-3 ทุ่มก็อยู่ให้ได้ขนาดตี 4เนี่ยเปรมมีนัดปล่อยรถให้ลูกค้านะครับส่งขึ้นรถสไลด์ก็ปล่อยมาแล้วนะครับลูกค้าอยู่พิษณุโลกครับ ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าเนาะนะครับ เขารู้อยู่แล้วว่ารถเพชรยนต์ที่นี่เป็นยังไงนะครับรถในสต็อกกว่า 700 คันเนี่ยเป็นยังไงเป็นแค่วิดีโอคอลพาดูใต้ท้องรถส่งรูปรถให้นิดหน่อยนะครับเซ็นเอกสารผ่านส่งรถสไลด์เลยทั้งที่เขายังไม่เห็นรถตัวเป็นๆตัวจริง ๆ เลยนะครับในส่วนของยางอะไหล่มีให้เครื่องมือแม่แรงมีให้ แล้วนี่ครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ไฮไลท์เลย ไฮไลท์ของเพชรยนต์เลยคุณผู้ชมคือรถทุกคันมันเดิมครับเดิมยังไงไอซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่เนี่ยรถที่มันเดิมมาจากโรงงานนะครับมันจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่อย่างที่ผมให้ดู รถคันไหนไม่มีไม่แนะนำให้ซื้อ ไม่เชื่อไปดูจากป้ายแดงได้เลยนะ ว่าบั้นท้ายเนี่ยมันจะมีซีลทางมะพร้าวไหมมีแน่นอนนะครับ ไม่มีไม่แนะนำให้ซื้อหมายความว่ามันโดนเก็บงานมา แล้ว body จะเก็บงานทำไมข้างหลังนะครับคุณคิดให้ดีๆอ่ะในส่วนต่อไปเดี๋ยวเป็นพาชมตัวออปชันรถนะครับ ไม่มีอะไรเยอะเลยออปชันเนี่ยครบชุดครับ แล้วออปชันเนี่ยไม่อายใครเลย ชึบ นี่ครับเป็น push start เดี๋ยวเป็นพาชมไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ดูได้เลยจากหน้าปัด รอชมนะครับรอชม ชึบ สวยงามครับเวลาสตาร์ทเนี่ยก็จะมีจอ แสดงผลอย่างนี้ให้นะครับ น้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับ แต่ว่ากังวลซื้อรถจากเราไปนะครับ เดี๋ยวเปรมน้ำมันให้ด้วย อันนี้เปรมแถมให้เองนะ ไม่ใช่บริษัทแถมให้ ไมล์ครับ 144,000 กิโลขอคนรับได้เท่านั้น คุณได้รถระดับผู้บริหารราคา 699,000 ไปใช้งาน คุณคิดดีๆนะ คุณจะแบบไปออกรถเก๋งเล็กกว่านี้ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย 700,000 กว่า 800,000 กว่า แต่ถ้าคุณอยากเล่น Camry คันนี้ 699,000 ไมล์เยอะก็จริง แต่นะครับ เป็นรถหน่วยงานบำรุงอยู่ตลอด แล้วเป็นแบรนด์ Toyota อึดถึกทนครับ เรามีเอกสารออกให้ชัดเจน เรารับประกันโครงสร้างเราแถมประกันให้ คุณคิดดีๆ รถคันนี้ใช้งานได้อีก 5-6 ปีก็ยังใช้งานได้นะครับ Toyota เนี่ยไมล์300,000ก็ยังใช้งานได้ดี ไมล์400,000ก็ยังใช้ นะครับ ใช้คันนี้ได้อีกปีเลย ไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วเดี๋ยวเปรมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย คุณได้รถออปชั่นครบอย่างนี้ไปใช้งานแล้วนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ จอกลางทัชสกรีนเชื่อมต่อได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto คุณผู้ชม แล้วตรงนี้นะครับ เป็นที่วางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้ด้วย เลยนะครับมือไฟฟ้าเป็นโฮเกียร์ออโต้ แล้วเดินทางไกลมี Cruise Control ครับ ระบบช่วยขับคุณมีหน้าที่แค่ควบคุมพวงมาลัยเท่านั้นเอง ตั้งความเร็ว รถเดิมๆครับ รถเดิมทุกอย่างแล้วเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เอกสารมีหมด ชัดเจนหมดนะครับ ดีไซน์ภายในเรียบหรู รถขับนิ่ง ขับนิ่งมากคุณผู้ชม นิ่งจริงๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดคันนี้ ไปชมตัวเครื่องรถไหมอยากชมเปรมพาชมได้นะครับ ไม่ติดปัญหาอะไรอยู่แล้ว ไป รถเดิมครับ บอดี้สวยด้วยนะครับ ให้ความขรึงขลัง ให้ความดูมีภูมิฐานครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น Camry เนาะ ชึบ อย่า วันนี้ถ่ายรถหลายคันนิดนึงนะครับ เซลล์ที่นี่เนาะเขาก็ขายส่วนใหญ่เป็นสื่อออนไลน์นะครับ ยอดขายเดือนที่แล้ว205คัน ลูกค้าออนไลน์ 95% นะครับลูกค้าหน้าร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาขาที่เสรีไทยเป็นลูกค้าพื้นที่ประจำอยู่แล้วเขาก็จะรู้จักอันนี้เป็นสาขาสุวินทวงศ์ครับเปิดใหม่แต่ในสต็อกเนี่ย เยอะเยอะกว่าสาขาเสรีไทยถ้าใครอยากเข้ามาดูรถเยอะจริงๆนะครับแนะนำให้เข้ามาที่สาขาสุวินทวงศ์ครับเพราะเป็นสาขาเปิดใหม่เป็นสาขาใหญ่สุดแล้วนะครับรถในสต็อกเนี่ย ดูได้เลยนะครับ ว้านะครับดูได้เลยในสต็อกเรามีรถกว่า700คันคุณผู้ชมมีให้เลือกกันเป็นแถบนะครับมาชมตัวโครงสร้างเริ่มจากตัวคันในดีกว่าตัวคันในครับตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยคุณดูได้ชัดเจนนะครับตัวเบ้าโช้คทำงานตามปกติครับดูได้เลยตัวน็อต ไม่มีขยับ ค่ะอย่างที่เปรมบอกไปเปรมการันตีโครงสร้างบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำบริษัทเรานะครับให้รับประกันโครงสร้างเลยหากซื้อไปเนาะภายใน7วันเนี่ยเอาเข้าให้คุณลูกค้าเอารถเข้าศูนย์เช็คที่ Toyota ครับหากตรวจเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาเนี่ยเราซื้อคืนเต็มราคานะครับตัวเครื่องยังนิ่งอยู่เลย ตัวนงตัวน็อตครับอยู่ปกติแล้วรถทุกคันครับผ่านการดูแลจากเพชรยนต์คือเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นถ่ายน้ำมันเกียร์ดูแลของเหลวในเครื่องให้ใหม่รอบคัน ช่วงลงช่วงล่างตั้งศูนย์ตั้งเบรกใหม่หมดเลยปียงปียางดูแลให้แบตเตอรี่ดูแลให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของ Camry คันนี้คิดดีๆนะครับ 699,000 เป็นรถหน่วยงาน นานๆจะมีทีนะราคานี้แม้ไม่จะสูงแต่ของแถมเยอะนะครับแล้วเป็นรถหน่วยงานด้วยไม่อยากให้พลาดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องรถเด็ดนะครับรถเด็ดก็คือจะคัดรถแบบรถเนี่ยมันก็จะมั่วหน่อยแต่ว่ามันเป็นรถน่าจับจริงๆนะครับไม่อยากให้พลาดคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ